สวัสดีครับ พีพัทยานะครับ เช้านี้ก็ Live สดๆในสวนบ้านพีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็ขึ้นหัวว่า ลองสักครั้ง สักครั้งในชีวิตนะครับ ก็ก็คือการจุดธูป สามสิบหก ดอกนะครับ ไหว้ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินไปอย่างนั้นนะครับ ก็เมื่อเช้าก็แวะซื้อธูปใหม่ๆ โอ้ทักทายมาคนแรกเลย ขอบคุณมากๆ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ แวะซื้อธูปมา <laughs> ก็เป็นความสบายใจนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ Live สดมานานแล้วนะครับ อยู่ในสวนบ้านพีพัทยานี่เองนะครับ วันนี้วันสำคัญ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้จุด ธูปหาเลขนะครับนะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ โอ้มีทักทายมาขอบคุณมาก ไหว้อะไรล่ะครับ <laughs> ไหว้ฟ้าดินครับไหว้ฟ้าดิน ก็ เรียกว่าเรียกความสบายใจเนาะ ว่าครั้งหนึ่ง เราได้ทำแล้วนะฮะดูจากคลิปนี่แหละครับดูจากดูจากที่เขาแนะนำมานะครับครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ลองจุดธูปสามสิบหกดอกเพื่อขอขมาสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่เราทำมาโดยตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจก็ดีนะครับ นะ พัทยาเป็นยังไงบ้างพัทยาฝนตกหนักครับตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะครับบอกตรงๆเลยตกหนักเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับ พัทยาฝนตกหนักนะครับ ตกเมื่อไหร่ท่วมเมื่อนั้นว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ระบายเร็วนะครับไม่ได้ไม่ได้ท่วมนานนะครับเพราะเราอยู่ใกล้ทะเลนะ ก็ เอาเรื่องธูปสามสิบหกดอกให้จบนะครับว่า มัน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 ตะกิดตะขวงใจพูดง่ายๆคืออยากมีโชคมีลาภนั่นแหละครับถ้าเราเราพูดไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ ก็เลยเคยจุดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับจุดธูปสามสิบหกดอก อ่าหาด อะไรนะหาด บ้านอำเภอเป็นยังไงบ้างโอ้อยู่ไกลครับบ้านอำเภอจากจากที่นี่อยู่ไกลกันเพราะว่าประมาณสักยี่สิบกิโลได้ผมอยู่ในพัทยานะครับ ก็ สักครั้งหนึ่งนะครับผมเคยจุดเมื่อเกือบปีมาแล้วนะครับ ตอนนั้นไม่รู้นะครับก็จุดปุ๊บแล้ว ธูปมันไหม้หมดเลยมันคือธูปยังไม่ดับนะครับมันก็เลยถือว่าไม่สำเร็จในการขอขมาครั้งนั้นนะครับ ครั้งนี้ก็จุดมาตอนเก้าโมงนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือศึกษาจาก จากผู้รู้จากที่เขาทำลง YouTube ต่างๆก็เอามาทำดูนะครับ ก็เมื่อเช้าก็จุดสามสิบหกดอกแล้วก็เปิดคลิปนี่แหละครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ว่าตามที่เขาบอกแต่ว่าผมไม่ได้ ทำลง YouTube นะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้คือผมทำเมื่อเช้า เสร็จแล้วก็ เอามาเล่าสู่กันฟังว่าอย่างนั้นนะครับ แทนความคิดถึงที่ว่าผมไม่มีคลิปอะไรที่จะลงในช่วงนี้ <laughs> ก็เลยใช้การ Liveสดเนี่ยแหละครับ นะครับ มันจะได้หมุนเวียนในยูทูบเบอร์อย่างเราๆเนาะ เสียงนกแก้วร้องตลอดเลยนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้มีโชคนะครับ ถูกลอตเตอรี่ แล้วแต่ดวงของท่านแล้วกันนะครับ จะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เราเอาความเป็นจริงมาพูดเนาะ ก็เมื่อเช้าจุดธูปสามสิบหกดอกนะครับ วันนี้ธูป ไหม้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเราขอขมาฟ้าดินสำเร็จ ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรสำเร็จนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ลองทำดูนะครับ อ่าเขาให้ทำก่อนก่อนเที่ยงนะครับ จุดธูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วตั้งนะโม ลองเสิร์ชดูได้นะครับ มีคาถานำอยู่นิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็กล่าวคำ หลายๆคำนะครับ อู้ทักมาหลายท่านขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ ชมงาน โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ ขอบคุณจริงๆ ก็ ก็คืออยู่บ้านหลายวันฝนตกนะครับ ไม่ได้มาสวนนะครับ พอมาวันนี้ก็มาจุดธูปตั้งใจมากๆ ก็คือตั้งใจจุดวันที่หนึ่งนี่แหละนะครับ นะครับ ก็ขอจากนี้ไปก็ขอให้พบเจอแบบให้มันมีโชค ให้มันมีเงินไหลเข้ามาบ้างนะครับนะ คุยกันเล็กน้อยนะครับ เช้านี้ก็นี่ค่ะ มะม่วงสุก <laughs> ในสวนเลยนะครับ นี่สุกสุกสุกเหลืองเลยนะครับเลยเก็บ แล้วก็ทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยว โอ้ พอดีมันอยู่กลางแจ้งนะครับ ต้องขออภัย นะครับ โอ้ต้องอ่าน คือมันขึ้นปุ๊บหนึ่งแล้วมันหายไปนะครับ ไม่ทันมัน Liveสดต้องขออภัยด้วย นะครับ ขึ้นว่ายังไงนะ ชุบ ช่วงนี้ขับรถไหมครับ โอ้ไม่ได้ขับเลย สวัสดีครับทุกทุกท่าน โอ้น่าสนใจนะครับ ลองดูนะครับคุณบีมครับ ผมว่ามันโอเคนะ คือ คือมันติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับงวดที่แล้วนี่ผมฝันโคตรแม่นเลย ถามว่าโคตรแม่นเลย สี่ตัวอยู่รางวัลที่หนึ่งหมดเลยนะครับ แต่พอเขาเอาไปสลับกันมันเลยไม่โดนนะครับ งวดที่แล้วฝันฝันฝันดึงรถกระบะผมมันหายนะครับ แล้วก็ เลขรถผมมันเจ็ดศูนย์สี่หกนะครับ มันไปออกศูนย์สี่หกเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ มันก็เลยแบบติดติดขัดขัดนะครับ ถ้าผมไปพัทยาตอนนี้ได้ไหมครับ โอ้ มาได้เลย ลุงชื่ออะไร ชื่อพีพัทยาครับ ลุงชื่อพีพัทยา แต่เพื่อนๆเรียกแปะนะครับ แต่ว่าพอทำในช่อง YouTube ก็เลย อ่าให้เรียกพีพัทยาดีกว่านะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่เด็กมาก็เรียกผมว่าพีพัทยาก็ได้นะครับ แต่เพื่อนเก่าๆเพื่อนที่โตก็เรียกมาเขาก็เรียกไอ้แปะไอ้แปะนะครับ ผมก็เลยใช้คำว่าพีจุดนั่นคือมาย่อมาจากแปะนั่นเองนะครับ ก็ที่ใส่แว่นตานี่คือ อันนี้แว่นกันแดดนะครับ อยู่กลางแจ้งนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูนะอยู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเดินเดินชมนะครับตอนถ้าขอไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยนะครับ อู้มาเยอะเลยยุงไอลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ โอ้ให้ทายให้ทายไม่ได้ใบหวยนะให้ทาย <laughs> เดี๋ยวโตตอบหน่อย ให้ทายให้ทายว่าอายุเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดหัวก่อนแฟบนี่ หัวล้าน นะครับเอ่อตัดผม skinhead นะครับผมนี่ก็ให้คุณภรรยาตัดให้เนาะ เอ่ออายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ลองให้ทายดูนะครับทายแต่ใครทายถูกถูกมีโชคเดี๋ยวนะครับอ่านก่อน แปดเจ็ดหรือเปล่า <laughs> ทำไมใจร้ายจัง โอ้พอเปิดหัวว่าแปดเจ็ดโอ้ยสงสัยหัวจะออกแปดเจ็ดแล้วเปล่า <laughs> ขึ้นต้นเลขห้าล่างห้าเลขห้าแล้วนะครับขึ้นต้นเลขห้านะครับ เลขตัวท้ายเอาไปเอาไปไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อหวยกันเดี๋ยวจะไม่ถูกเดี๋ยวจะมาว่าลุงเอา อุ้ย หกสิบสี่ ป๊าดคุณกนกพร โอ้ยเนาะ หกสิบสี่แสดงว่าผมหน้าแก่นะเนี่ยมีแต่คนก็ทักว่าผมหน้าอ่อน เนี่ย เนี่ยนะครับใส่แว่นนี่มันมันสว่างนะครับมันสว่างแต่อาจจะดูหน้าตาดีต้องขอนะ ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้มีคนมาทักทายอย่างนี้ยิ่งมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับยังไงชมคลิปแล้วก็กด สับตะไคร้นะฮะที่ก็เรียกชอบพูดกันนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ subscribe นั่นเอง โอ้โห ถูกต้องเลยครับเรื่องนี้ สุดยอด สงสัยคนถูกคุณถูกหวยแน่นอน <laughs> ใช่ครับห้าสิบสี่นะครับโอ้ห้าสิบโอ้ช่วยกันทายอายุใหญ่เลย เอ่อห้าสิบสี่ครับนะห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าอีกไม่กี่เดือนก็จะห้าสิบห้าเต็มนะครับ ห้าสิบห้าเต็มตอนนี้ว่างงานนะครับผม เมื่อก่อนก็เคยทำงานประจำอยู่ ทำงานแบงค์หน้าตางี้ทำงานแบงค์ก็แปลกเนาะ <laughs> ทำงานธนาคารมาหกสิบสี่ ยี่สิบหกปีนะครับแล้วก็ลาออกด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็มาทำยูทูบเบอร์เนี่ยแหละครับตั้งแต่ลาออกก็ทำยูทูบเบอร์ไม่เคยไม่มีรายได้พูดง่ายๆเนาะ ก็ฝากมิตรรักแฟนเพลง นะครับฝากไปฟังคลิป ฝากไปดูคลิปเยอะๆพีพัทยาเล่น Facebook ไหมครับเล่นครับเล่นครับ Facebook อ่าชื่อจริงๆของผมเลยอ่าเป็นผมมีแฟนเพจนะครับมีเพจอยู่ชื่อ PPattayaChannel เนี่ยแหละครับ เพจเพจของผมชื่อ P จุดแล้วก็พัทยาอยู่พัทยานะครับ Channel นะครับ ลุงอยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับจังหวัดชลบุรี แต่ว่าอยู่เมืองท่องเที่ยวคือพัทยานะครับซึ่งพัทยาตอนนี้ก็ เอ่อ เงียบเหงามากตั้งแต่โควิดมานะครับ โควิดมานี่โรงแรมทุกโรงแรมปิดนะครับ ปิดตัว รายได้เราก็ไม่มีเลย นอกจากการทำคลิปแล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจากคลิปเนี่ยแหละครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่มันใหญ่ๆอะไรนะครับ โอ้โห นี่ต้องอ่านแฟนคลับในใช่ค่ะ ติดตาม Facebook ได้ไหมคะ โอ้โห ยินดีเลยครับ Facebook ผมชื่อนิรันดร์ลายลวดแก้วนะครับ Facebook Facebook ผมไม่ค่อยได้ไปลงเท่าไหร่นะครับ Facebook ชื่อนิรันดร์ลายลวดแก้ว Facebook ภาษาอังกฤษนะ อินเตอร์นิดนึง นิรันดร์ลายลวดแก้ว search ไปดูได้เจอเลยนะครับ แต่เพจผมจะชื่อ PPattayaChannel เหมือนกับช่องเลยนะครับ เหมือนกับช่องเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นชาวสวนนะครับ ก็คือมีที่เล็กน้อยอยู่ใน ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มันเป็นต้นไม้ ที่เรียกว่าต้นไม้คุณค่านั่นแหละครับ อย่างเช่นต้นพยุง ต้นพยอม ต้นมะฮอกกานีนะครับ ผมพยายามปลูก เพื่อให้มันได้ร่มเงา ช่วยลด โลกร้อนด้วยนะครับ ชื่อเฟซ ชื่อเฟซอะไรครับ ผมฟังไม่ชัดครับ อ๋อ นิรันดร์ลายลวดแก้ว อ่า นิรันดร์ลายลวดแก้ว N I R A N แล้วก็ L A Y L ลายลวดแก้วนะครับ นิรันดร์ลายลวดแก้วนะครับ ก็จริงๆแล้ว Facebook ผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ สะกดให้หน่อยครับ <laughs> ไอ้บีม N I R A N ภาษาอังกฤษนะครับ N I R A N อ่านว่านิรันดร์นะครับ แล้วก็นามสกุล L A Y อ่านว่าลาย L U A D ลวด แล้วก็แก้ว K A E W นะครับ อ่า เข้าไป ทักได้ ขอเป็นเพื่อนได้ เดี๋ยวผมไปกดรับเป็นเพื่อนนะครับ ก็ใน ใน Facebook ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เพราะว่าผมกะว่าทำในช่อง YouTube แล้ว มันก็เป็นรายได้ของผมเล็กๆน้อยๆเนาะ สะกดแล้วนะน้องบีม สะกดแล้ว บ้านลุงธรรมชาติมากเลยค่ะ ใช่ใช่ อยู่ในสวนครับ อยู่ในสวน เดี๋ยว คุยกันไป เดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมสวน ว่าเมื่อเช้า เดี๋ยวใส่หมวกก่อน มันร้อนนะครับ นกเอี้ยงร้องเต็มเลย เพราะว่า เพราะว่าชอบธรรมชาติแบบนี้นะครับ อยู่บ้านก็ใช้แต่ไฟนะครับ เปิดทีวีดูเครียดครับ สู้ออกมาสวน ผมว่ามันมีความสุข นะ อนาคตก็จะมาอยู่ที่สวนนี่แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องนะครับ แล้วก็พาชมสวนนะครับ ปึ๊บ พาไปเลยค่ะ อ่า จัดให้เลย อึ๊บ ชึบ อ่า เดี๋ยวกลับหน้ากล้องแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นหน้าลุงแล้วนะครับ แหม เรียกชื่อลุงนี่สุดยอดเลย นี่ฮะเมื่อเช้าให้ดูนะครับ นี่นี่คือการจุดธูปเมื่อเช้านะครับ จุดธูปสามสิบหกดอกเพื่อขอขมาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะครับ ทำอะไรจากนี้ไปก็ขอให้เจ็ดดีๆเฮงๆรวยๆเนาะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะ นี่คือเดี๋ยวพาชมสวนนะครับ นี่นะเมื่อเช้าก็ เก็บมะม่วงสุกเนี่ยนะครับเพิ่งตัดมะม่วงไป มันสุกบนต้นเลยนะครับเนี่ยก็ อันนี้คือตัดแต่งกิ่ง นี่เหลืออีกสองลูกนะครับมะม่วงเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้มันเป็นพุ่มเตี้ยๆเพราะสูงเกินไปมันก็จะเก็บยากหน่อย นะ แล้วนี่คือต้นเสี้ยวป่าสูงมากเลยนะ แล้วนกเอี้ยงเขามาเกาะ เห็นไหมฮะเสียงนกเต็มเลย สงสัยจะมาให้โชคให้ให้ลุงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่เลย ใฝ่ฝันนะครับอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่ง เออ ทักเข้ามาอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเดินแล้วมันจะแสงมันจะจ้านะครับ นี่ครับสวนลุงอยู่ใน แบบว่าถนนรถยังมาไม่ถึงถนนยังเป็นป่าอยู่เลยเห็นไหมฮะนี่ นี่ลุงตั้งชื่อว่าสวนบ้านพีพัทยานะครับ ตอนนี้ก็ให้ต้น เขาเรียกว่า ดาวอินคานะครับลองไปเสิร์ชดูได้มีประโยชน์มากกำลังไต่ขึ้นต้นพยุงนะครับ นี่นะครับพาชมสวนนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำเห็นไหมฮะนี่ลุงไม่ต้องใช้น้ำประปานะครับมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็นี่บัวรดน้ำ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าตักน้ำไม่ไหวก็จะมีปั๊มน้ำนะแทงน้ำนะครับ อันนี้ก็ต้น กันเกลานะครับออกดอกก็จะหอมมากกันเกลา มีปลูกมะละกอนะครับ แล้วก็มีปลูก อันนี้ก็นี่อร่อยมากกินกับลาบนะครับยอดมัน ก็เรียกว่ามะตูมแขกหรือมะตูมซาอุนะครับ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้ก็ต้นพยุงใหญ่มากๆเนี่ยนะครับมีมีความสุขนะครับอยู่ในสวน แล้วก็ลุงก็เตรียมต้นไม้ไปปลูกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ มี หลายผักต้นเยอะแยะมาเลยต้นไม้นะครับนี่ปลูกมะละกอ นะครับปลูกมะละกอ เมื่อกี้ก็ที่ลุงนั่งคุยก็ในศาลาเนี่ยนะครับนี่ศาลาเห็นไหมฮะ โอ้ท้องร้องจอกๆเริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> ฟังน้องเอียงร้องน้องเอียง พูดอะไรเนาะบอกหวยหน่อยได้ไหม น้องเอียงก็ร้อง ธรรมชาติ นะครับ นี่เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ในศาลานี้นะครับ อันนี้ก็ต้นอ่า นี่เหมือนกัน ดาวอินคานะครับ นี่คือดาวอินคานะครับ ซึ่งลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูลูกเขานะครับ นี่นี่ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นี่ลูกดาวอินคา เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รอให้สุกแล้วก็เดี๋ยว เอาไปขยายพันธุ์นะครับ ผมกะจะปลูกให้มันเต็มสวนนะครับ อ่ะแล้วก็สิ่งสำคัญมา พาเดินชมสะพานนะครับ นี่สะพาน เพิ่งทาสีกับลูกชายนะครับ นี่สะพานนะครับ ทาแค่รอบแรกเองเดี๋ยวจะทารอบที่สอง แล้วก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็มีกระต๊อบไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> สวน นี่ครับนี่นะครับ ตัดต้น มะม่วงแล้วนะครับ ให้เขาออกใบใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เดินรอบสวนแล้วเดี๋ยวจะพามานั่งคุยกันต่อนะครับ นะ นี่ก็ปลูกต้นต้นดอกแคนะครับ นี่ สะพานสบายๆ อันนี้ก็แพลนไว้ว่าถ้าเผื่อใครมาเยี่ยมมาเยียน ก็จะทำเป็นที่กางเต็นท์นอนนะครับเนี่ยธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ปลูกหญ้าเองลุงปลูกหญ้าอ่าญี่ปุ่นนะครับ หญ้าญี่ปุ่น เพิ่งเริ่มทำสวนนะครับเพิ่งเริ่มทำนะครับ กระทู้มาเยอะไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะให้เดินพอดีมองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ก็ศาลาอีกหนึ่งศาลา ศาลานี่ลุงก็ทำเองนะครับ นี่นะครับเอาหลังคา จากมามุงนะครับอันละสิบบาทเองหลังคานะครับแล้วก็ทำที่นั่งเล่นเนาะ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับยังนี่ถางหญ้าเนี่ยลุงก็มาถางเองนะครับถางเองออก ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยเนาะนี่ก็มะม่วงที่ตัดเมื่อเช้านะครับ รอให้มันแห้งแล้วก็ได้ ปุ๋ยด้วยนะครับนี่คือทางเข้าอีกทางหนึ่งในสวนนะครับ รกเลยเห็นไหมฮะตกสำรวจครับ <laughs> ทางมาสวนลุงลำบากนิดนึงนะครับ นะ นี่นี่ปลูกกล้วยนี่กล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะน้ำมันท่วมนะครับนี่กล้วย นะครับกล้วยน้ำว้า นี่ตรงนี้ลุงก็ปลูกเป็นต้นยางนะครับอนาคตใต้ต้นยางก็จะมีเห็ดนะครับได้กินเห็ดในอนาคตนะครับ นี่นี่ก็ต้นพยุงนะครับกำลังออกเมล็ดเลยนะครับเดี๋ยวเพาะพันธุ์ต่อได้ แล้วก็สักทองนี่นี่สวนนะครับเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ให้ดูบ่อยๆนะครับไม่ได้ไปถ่ายไหนครับถ่ายแต่สวนนะครับยัง ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าปลดล็อกแล้วนะครับปลดล็อก ปลดปลดล็อกการน็อกดาวน์ว่าอย่างนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับไปไหนก็ ไม่ประมาทกะอย่าตกนะครับ ใส่แมสตลอดนะครับ นี่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดาหญ้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ สวนลุงร่มเงาร่มเย็นดีไหม <laughs> เดี๋ยวมานั่งเล่นในศาลานะครับ นั่งเล่นนั่งเล่นต่อ ลุงท้องร้องจอกๆแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องกันฟืบชึบ อ้าวละกลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหมฮะ โอ้ร้อน ร้อนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆโอ้ย กระเดากระเดานี่คือภาษาบ้านลุง กระเดานี่แปลว่าร้อนนะครับ กระเดา อืม กระเดากระเดา เมื่อกี้กระทู้มาเยอะเลยไม่ได้อ่านนะครับ ขออภัย เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนคอแห้ง <laughs> อืม บีมบีมอยู่ไหนอะบีมบีมอยู่ <coughs> อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ใกล้พัทยาไหมน้องบีมยังดูอยู่ปะ อืมดูหอยนะครับ นี่นะสวยไหมนี่อยู่พัทยา อันนี้คือโชคดีมากๆนะครับ ไปเดินพัทยาเดินชายหาดแล้วก็เก็บหอยได้ นี่สวยนะครับ เลยเก็บไว้ที่สวนนี่แหละครับนี่ สวยนะครับ หอยหายากนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ไปเดินทุกวันนี้อยู่ที่จังหวะนะครับ ตอนที่ลุงมาอยู่พัทยาใหม่ๆดูอยู่ครับอ๋อ บีมอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพโอ้บีมอยู่ไกลกรุงเทพเป็นไงบ้างเนาะกรุงเทพ นี่หอยหอยสวยมากนะครับ มาพัทยาจะมาพักที่ไหนละบีมเอ่อมีที่พักไหม เออไม่มีที่พักก็ ลุงมีที่พักที่แนะนำได้นะอยู่ อยู่หาดจอมเทียนซอยสิบเจ็ดนะครับชื่อชื่ออะไรนะเดี๋ยวเป็นเป็นที่ของเพื่อนลุงเองเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ ดูสินึกชื่อไม่ออก <laughs> เดี๋ยวโทรมาคุยได้นะครับ ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบายโอเคโชคดีโชคดีโอ้ขอบคุณมากๆอ๋อเออนะครับ โทรมาคุยส่วนตัวได้นะบีมนะเบอร์โทรก็ลุงก็ขึ้นอยู่แล้วอยู่ใต้คลิปอยู่ไป อ๋อไปเช้าเย็นกลับเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย <coughs> ผมไปเช้าเย็นกลับ อ๋อต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะคุณลุงขอบคุณมากคุณอะไรคุณจันประภา จันประภาคำพลนะครับอย่าลืมกดกดติดตามให้ให้ด้วยนะครับกด subscribe อันนี้แบบเรา ทำแบบคลิป บ้านๆนะครับทำตั้งแต่ลาออกจากงานประจำนะครับก็ทำตั้งแต่คนติดตามหนึ่งคนสองคนไปเรื่อยๆนะครับ คลิปลุงไม่ค่อยมีสาระพูดจริงๆคุยกันแล้วกันให้กำลังใจกันนะครับ ครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากน้องน้องบีมแล้วก็คุณจันประภาด้วย นะครับก็เดี๋ยวลุงก็หิวข้าวแล้วนะครับขอบคุณมากนี่ดูเยอะมากผมว่าชมผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปบางทีเราก็ตันนะครับทำถ่ายจากมือถือตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับถ่ายจากมือถือล้วนๆนะครับ ตัดต่อก็ไม่ค่อยเป็นทำงานประจำมาแบบอยู่แต่หน้าคอมที่ ธนาคารเขาให้เรา มีแต่โปรแกรมสำเร็จรูปมานะครับมันก็เลยไม่ค่อยเก่งนะครับ ชีวิตผมนี่เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะทำคลิป ตามตั้งแต่ประวัติเลยนะครับ <laughs> ทำไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ แหมบีมบอก ผมเพิ่มเพื่อนในเฟซแล้วโอเคบีมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเพิ่มเพื่อนให้เลยนะครับ <laughs> มีคนถ่ายอายุ ผมถูกนะครับ สงสัยจะถูกหวยนะครับ แปดสิบเจ็ดนี่ไม่ใช่นะครับเจ็ดสิบแปดนี่ไม่ใช่นะครับหกสิบสี่นี่ก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ เนี่ยพอถ่ายตัดผม skinhead นะครับนี่ ตัดผม เข้าร้านตัดผมอะไรก็ไม่ได้นะครับก็มีแบตเตอรี่ก็ให้คุณภรรยาตัดให้นะครับสบายหัวดีนะครับ ก็ Liveสดก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวยังไง จะกลับบ้านไปกินไปกินข้าวแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้สวนนะครับอยู่ห่างจากบ้านสิบกว่ากิโล บ้านผมจะอยู่ใน ใน ตรงฟาร์มจระเข้เรียกว่าหนองปรือนะครับ ผมรอถ่ายไปมอเตอร์เวย์สายเจ็ดอ่า <laughs> เอ่อบีมขึ้นขับไม่ยากเลยมามามาพัทยาทุกวันนี้ขึ้นมอเตอร์เวย์อย่างเดียวแล้วก็มาลงพัทยาบ้านบ้านลุง อยู่ติดกับมอเตอร์เวย์เลยออกมอเตอร์เวย์ตรงหนองปรือก็จะเจอเลยนะครับ มาก็กินกลางได้นะครับกินกลางได้นะครับแต่ไม่ต้องเอาโควิดมาฝากนะครับ บ้านใกล้ สวนนะครับใช่ใช่ขับรถไม่ถึงสิบนาทีแป๊บเดียวนะครับ อนาคตก็จะมาอยู่สวนนี่แหละครับนะครับอนาคตผม ใฝ่ฝันว่าอยากจะมาอยู่บ้านในสวนนี่แหละครับทำให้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 สวนมันมาก่อนบ้านนะครับมันก็เลยเป็นสวนบ้านพีพัทยา ผมไปทำงานบ้านอำเภอครับเอ้าบ้านอำเภอเหรอฮะ บ้านอำเภออยู่แถวไหนหมายถึงว่าพื้นที่ในบ้านอำเภอเป็นอะไรงานเกี่ยวกับอะไรนะครับไงก็ ทักกันมานะครับ นี่มีเพื่อนคุยนะครับปกติเนี่ยผมก็จะ ออกไปแล้วนะครับนี่ลัง Liveสดก็เลยอ่ะ นะครับ ก็พูดคุยกันไปนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเลขนี้งวดนี้จะมีเลขอันเยอะหรือเปล่านะครับ ตราบใดที่ถ้าห้ามไม่ให้การจุดใบหวยไม่ให้จุดธูปผมว่ามันมันแฟร์ๆกับคนเล่นแฟร์ๆกับคนแทงนะครับ มันก็จะดีมากๆขึ้น ทางบ้านอำเภอออกตรงไปกรุงเทพชลบุรีใช่ใช่ใช่ขึ้นตรงนั้นเลยถูกต้องครับ ค่าทางด่วนเท่าไหร่ครับไม่เคยขึ้นทางด่วนนานเลยนะหมายถึงว่าถ้ามาจาก ถ้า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 ผมอยู่พัทยาแล้วผมไปลงตรงบ้านอำเภอตรงนั้นนะฮะขึ้นเรียกออกจอมเทียนก็จะเสียค่าทางด่วนยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้ามาจากกรุงเทพเลย มันมาลงตรงออกหนองหนองปลือ ก็เสียหกสิบห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะขึ้นจากบางอะไรตรงนั้นด่านที่กรุงเทพนะฮะที่จะมาพัทยา หกสิบห้าบวกบวกยี่สิบ แปดสิบห้าบาทประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นแต่ไม่เป๊ะนะครับไม่เป๊ะเพราะว่าไม่ได้เดินทางบ่อยนะครับ ถ้าเดินทางก็จะทำคลิปเป็นไม่รู้อะไรอะไรที่ผมไปผมก็จะทำนะครับ นี่อยู่ในสวน ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับแล้วก็เวลาตอนนี้ก็ โอ้ เยอะแล้วนะครับ นี่นั่งอยู่ในกระต๊อบนะครับนั่งอยู่ในกระต๊อบ ไปถ่ายแล้ววนกลับอาจจะแวะสักหน่อยครับอ๋อไปถ่ายแล้ววนกลับ ก็ได้ครับ มาเจอกันนะอยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านตลอด คือถ้ามาไม่ถูกก็โทรคุยได้นะครับเบอร์ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ มีไลน์ด้วยกันไหมถ้ามีไลน์ทักไลน์หรือไม่ใน Messenger เดี๋ยวเดี๋ยวกดรับแล้วก็ทักมาใน Messenger ได้นะครับ ก็ฝากนะครับลองลองลองดูนะครับฝากฝากผลงาน ยังไงบีมเข้าไปฟังเพลงที่ลุงร้องก็ได้นะครับ ชื่อคนแก่ติดเฟซนะครับเราไปดูนะครับ <laughs> คนแก่ติดเฟซนะครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็สาวประโคนชัยนะครับมีซิงเกิลเนาะ รอได้ใบขับขี่ก่อนครับผม <laughs> อ๋อเสาร์นี้ไปเรียนขับรถ อ๋อขอให้ผ่านขอให้ผ่านนะครับ พัทยามีที่เที่ยวเยอะครับที่เที่ยวเยอะแต่ตอนนี้ มาเที่ยวที่ช่วงนี้อาจจะเหงาหน่อยนะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับไปเกาะล้านก็น่าจะเปิดแล้วนะครับ ก็ก็ให้คำปรึกษาได้นะครับใครมาพัทยาอยากเที่ยวตรงไหนอะไรยังไง ที่พักถ้าหาไม่ได้ก็โทรบอกนะครับเดี๋ยวก็จะแนะนำไปได้ ส่วนที่บ้านสวนผมนี่ยังไม่มีที่พักนะครับเป็นสวนล้วนๆนะครับเป็นสวนล้วนๆเนาะ เป็นสวนล้วนๆอุ้ยลมชื่นใจ ขยอลขยอลภาษาบ้านผมเขาเรียกขยอล มะม่วงสุก ต้องไว้ให้ให้เหลืองทั้งหมดอร่อยนะครับมะม่วงนี้ใช้ได้เลย ยังมีหลงหลงหลงมานะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไงเจอกันนะบีมนะถ้ามา ทักทายกันมาได้เดี๋ยวผมจะออกจากนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปกดรับ ใน อ่าในใน Facebook นะครับ โอเคโอเค ดีใจนะครับบีมมาทักนี่ดีใจนี่ เอฟ ซี ตัวจริงของพีพัทยาเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวไงขออนุญาตนะครับไปกลับบ้านไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน Live สดหน้าแล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วย สวัสดีครับ เป็นประเป็นประนะบัด